ครับสวัสดีครับจากทอมอเตอร์ประคนชัยนะครับ เจ้าของรถ ไอ้หนูวันนี้มาเพื่ออะไรครับ
มา ทำสเตอร์ครับ
เปลี่ยนโซ่สเตอร์
ครับ
เอายังไงครับผม
เอาสเตอร์ข้างหลัง32ข้างหน้า14
ข้างหน้าอะไรนะ
ข้างหน้า14
อ๋อแล้วโซ่ล่ะครับ
โซ่เขียวครับ
โซ่สีเขียว รถดำเทาสเตอร์ชุบโซ่เขียวแหมคงเข้ากันได้ดีเนาะ คงจะสวยแล้วเพิ่มเติม
จานเบรก
อ๋อจานเบรกแบบ
เจาะ
อ๋อได้เลยครับ งานนี้มอบให้ช่างบุญหอจัดหน่อยครับ ไป ลุย14 32แบบชุบโครเมียมนะครับ แต่โซ่ เจ้าของเลือกสีเขียวนะครับผม พร้อมกับจานเจาะแบบไล่เบานะครับ จะเข้ากันได้ดีหรือไม่นะครับดูแล้วสวยงามไหม โปรดคอยติดตามชมนะครับ ชุดโซ่สเตอร์ของ OSAKI นะครับ OSAKI ทั้งชุดเลย พร้อมตัวนี้นะครับ ดำเนินงานโดยช่างบุญโหนะครับวันนี้ ยังมีจำหน่ายนะครับสำหรับ จานดิสเจาะแบบไล่เบา เจ้าของเป็นยังไงบ้างครับจานเจาะ ดูนี่
พอใจครับ
สวยเนาะ ต่อไปนะครับ โซ่สเตอร์ มา OSAKI 14 ฟันนะครับแบบโครเมียม ส่วนด้านหลังนะครับเป็น32ฟัน อ่ะใส่เลย ขันน็อต นะครับตามด้วยบูทมิเนียมนะครับบูทสีน้ำเงิน สองข้างเลยนะครับ บูทเดิมเจ้าของบอกว่าไม่สวย นะครับตามด้วยโซ่เขียวนะครับ โซ่เขียวสเตอร์เลส ตอนที่เรากะคิดว่าจะไม่สวยเนาะพอเข้ากันแล้วเป็นยังไง
สวย
แล้ว บุญโหตัดโซ่เลย อ้าวและแล้วสเตอร์หลัง32แบบชุบนะครับโซ่เขียว OSAKI พร้อมสเตอร์หน้า14ฟันชุบ OSAKI สรุปแล้ว ต้องถามเจ้าของว่าเข้ากันได้ดีไหมครับ
ได้ดีครับ
ครับผม ความพอใจนะครับเจ้าของพอใจเราก็ ถ้าเจ้าของเปลี่ยนเราก็เปลี่ยนให้นะครับชอบสีไหนเราจัดให้ได้ ข้างหน้าก็จานเจาะแบบไล่เบานะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ